มัทธิวบทที่25ข้อ16 17เนี่ยคล้ายกัน Then he who had received the five talent went and trade with them and made another five talent เห็นไหม คนที่ได้รับ5ตะลันก็เอาเงินไปค้าขายทันทีก็ได้กำไรเท่าตัว As likewise he who had received two again again แปลว่าได้กำไร two more also เห็นไหมคนที่ได้2ตะลันนั้นก็ได้กำไรเท่าตัวคือเอาไปค้าขายต่อคนไหนที่ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ในการเป็นลูกพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนะนั่นแหละอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรนี่แหละคนที่ได้5ตะลันเหมือนกับคนที่ได้5ตะลันและ2ตะลันแต่คนที่ได้1ตะลันนี่ฟัง1ตะลัน but นะในมัทธิว25ข้อ18 but he who has received one went and dug เห็นไหม dug แปลว่าขุด in the ground ขุดลงในดิน and hid Lord's money เห็นไหมซ่อนเงินของนายไว้เสร็จเรียบร้อยเลยเลยพี่น้องสรุปคนที่ได้5ตะลันนั้น เอาไปค้าขายต่อคนได้2ตะลันก็เอาไปค้าขายต่อได้กำไรคนที่1ตะลันฝังดินไว้นะคือเปรียบเหมือนคนขี้เกียจนั้นในการพูดพระคำก็ไม่เอาแบ่งปันพระคำก็ไม่เอารับใช้พระเจ้าก็ไม่เอาหนักไม่เอาเบาไม่สู้เพบอกให้ไปกล่าวพยานก็ไม่ไปบอกให้ทำอะไรเพื่อพระเจ้าก็ไม่ทำนี่แหละ ขุดดินฝังไว้พระเจ้าตรัสนะไม่ใช่ไม่เป็นนะ อย่าขี้เกียจรีบถวายตัวรับใช้ประกาศทุกวันพระเจ้าตรัสอย่างนี้ก็ต้องทำตามพี่น้องเพราะเวลาจะหมดแล้วเหมือนพวกเราเนี่ย ลูกเดือนก็หัดอะไรนะคลิป ทำคลิปแชร์พระคำต่อแล้วก็แชร์พระคำของแม่ต่อลูกน้องเล็กก็แชร์พระคำต่อนะอย่านอนหลับทับสิทธิ์แต่ถ้าทางโลกให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำไปตาทุกศาสนาและทำได้หมดไม่ใช่เราไปบังคับว่านี่ต้องมาอยู่นี่นะไม่ใช่แต่จิตต้องระลึกถึงพระเจ้าพระผู้สร้างนั่นเองถ้าพระเจ้าริบลมหายใจเราก็ตายพระเจ้ามาช่วยให้คนชอบธรรมจำเริญขึ้นและพระเจ้ามาฉุดช่วยคนบาปให้กลับใจมาหาพระเจ้านึกออกไหมไม่ใช่ว่าคนชอบธรรมอยู่แล้วฉันชอบธรรมอยู่แล้วอย่ามายุ่งนะไม่ใช่ คนชอบธรรมอยู่แล้วต้องเชื่อพระเจ้าและปฏิบัติให้ดียิ่ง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 ขึ้นไป เหมือนไม่เป็นนี่เมื่อก่อนไม่เป็นชอบธรรมนะเพราะไม่เป็นไม่ยุ่ง คนพาลเนี่ยไม่เป็นไม่เอาเพราะไม่เป็นแต่งกลอนคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบพระคริสต์พระคริสต์พาไปหาผลนะ <laughs> มันต่างกันปะเนี่ยพระเจ้าพาไปสู่สวรรค์โน่แล้วไปให้เห็นนรกสวรรค์โน่ นะให้เห็นแล้วให้มาปฏิบัติกับตัวใหม่ไม่เอาอีกแล้วไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่โลภประเวณีทำความดีอย่างเดียวของพระเจ้าว่า พูดตามที่พระเจ้าให้พูดคิดตามที่พระเจ้าให้คิดทำตามที่พระเจ้าให้ทำเนี่ยต่างกันพันนี้แล้วไม่มุ่งทางโลกอีกเลย ดูหนังฟังเพลงทางโลกไม่เอาเสื้อผ้านี่เอาเก่าๆมาใส่นะเก่าๆมีตั้งหลายชุดเอามาใส่นะไม่จำเป็นคือไม่ซื้อใหม่เลยพี่น้องซื้อใหม่ก็ซื้อถูกๆไม่ใช่ชุดเป็นพันเป็นหมื่นไม่มีชุด100เดียวพันนี้นะได้นะเราต้องประหยัดยุคนี้พี่น้องไม่ใช่ไปโหตามเพื่อนชุดต้องเป็นหมื่นสองหมื่นชุดละแสนตามดาราไม่ใช่นะไม่เอาทางโลก ไม่เอาทางโลกเข้ามาสู่หัวใจนึกออกไหมสร้อยก็สเตนเลสเนี่ยใช้สเตนเลสเนี่ยพี่น้องนี่แหละเขาบอกไม่เป็นใส่ทองคำขาวไม่ใช่นั่นแหละต้องปฏิบัติจริงๆพี่น้อง เงินทองของนอกกายไม่เอาเพนะเอาแต่พระเจ้ามองพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและแชร์ต่อเป็นทอดพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่าคนที่ได้5 ตะลันเอาไปค้าขายได้กำไรมาเท่าตัวคน2 ตะลันก็เช่นกันส่วนคน1 ตะลันเอาไปฝังดินไม่เกิดดอกออกผลอะไรเลยเปรียบถึงการรับใช้ให้ทุกคนตั้งใจรับใช้ให้เกิดผลต้องขยันมีวินัยในการเฝ้าเดี่ยวประกาศกล่าวพยานหาคนมารับเชื่อทุกวัน หาคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจทุกวันพาคนขึ้นสวรรค์ทุกวันตามที่พระเยซู บอกหรือตรัสผ่านหรือทำตามพระคัมภีร์เท่าที่เราสามารถจะทำได้นะ หวังจุดช่วยตนเองและผู้อื่นให้พ้นไฟนรกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่รับเงินทองของใครทำด้วยใจบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมลทินขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงานโทล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้นะฉะนั้นทุกคนต้องทำแต่ความดีและพระเจ้าให้จดขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู ตอนตี 3นะพระเจ้าบอกว่าจะแยก แกะกับแพะออกจะแยกคนชั่วร้ายออกจากคนชอบธรรมคนชั่วร้ายไม่สามารถเข้าอาณาจักรพระคริสต์ได้นะได้รับการลงโทษนิรันดร์และผู้ชอบธรรมจะได้ชีวิตนิรันดร์เนี่ยต่างกันพี่น้องนั่นลูกอภิญญาเขียนสิลูกเดือนเขียนสิ ถ้าคนชอบธรรมได้ชีวิตนิรันดร์แต่ถ้าคนชั่วลงโทษนิรันดร์ <laughs> อยู่บึงไฟนิรันดร์นะพี่น้องร้องไห้อย่างเงี้ยช่วยด้วยแม่เพนช่วยด้วยแม่เพนช่วยไม่ได้แต่พระเจ้าช่วยได้ฉะนั้นรีบกลับใจมาหาพระเจ้าไง